Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแม็กร้านคอมพิวเตอร์ไทยจันทบุรีอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวรถ TOYOTA FORTUNER LEGENDER ตัวใหม่นะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับเป็นลูกค้าจากเพชรบูรณ์นะครับ ก็ได้พูดคุยสอบถามผมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งโช้คแล้วก็มีงบประมาณไม่จำกัดนะครับ ผมก็เลยแนะนำโช้คตัวที่ดีที่สุดของทศวรรษนี้นะครับ ก็คือเป็น PROFENDER รุ่น Tune Series Two Way นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าจะมีรายละเอียดนะครับ ฟังก์ชันอะไรบ้างกับโช้คชุดนี้นะครับ ครับก็สำหรับโช้ครุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Tune Series นะครับ Tune Series ตัวนี้เป็นโช้คที่ดีที่สุด ในตระกูล ของ PROFENDER ในส่วนของรถนั่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ผลิตออกมาสำหรับ Fortuner โดยเฉพาะนะครับ ข้อดีของเขาตัวนี้ผมขออธิบายให้ฟังนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ เป็นโช้ค sub tank นะครับ มีกระบอก sub tank นะครับ กระบอกฟินนะครับขนาดใหญ่ นะครับ แล้วก็มีการปรับความนุ่มความแข็ง adjust นะครับ ได้ 8 ระดับในส่วนของขา bump นะครับ ในส่วนถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ครับในขาของการ rebound ก็จะปรับได้ 8 ระดับเช่นเคยนะครับ ซึ่งเราจะเรียกกันก็คือปรับได้2ทางคือ two way นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีรายละเอียดในการปรับความสูงต่ำให้เรียบร้อยเลย ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็สามารถวัดได้เลยเป็นงานที่ละเอียดมาก แล้วก็ที่สำคัญ ตรงนี้เป็นโช้คแบบ upside down มีตัวกระบอกอยู่ข้างบนแกนอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็แถม top mounting มาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของเบ้าโช้คตัวนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย ก็มาถึงปุ๊บก็สามารถยกใส่กับรถได้เลยนะครับ ในส่วนของข้างหลังนะครับ ข้างหลังนะครับก็จะเป็นตัวอยู่ในชุดของเขาเลยนะครับ Tune Series นะครับ ก็เป็นโช้คแบบ upside down เช่นกัน กระบอกอยู่ข้างบน แกนอยู่ข้างล่าง มีการกระแทกแถมมาให้ ปรับค่า rebound นะครับ ในส่วนของด้านล่าง แล้วก็ใน sub tank ก็ปรับค่า compression นะครับ แกนตัวนี้ได้อยู่ประมาณ 20 มิล นะครับ แกนอยู่ประมาณ 20 มิล กระบอกก็ 60 นะครับ ก็ในเรื่องของ feeling ถ้าเทียบกับโช้คเดิมเนี่ย แตกต่างแน่นอนนะครับ ในเรื่องของความนุ่ม การจับถนนนะครับ แล้วก็ความ firm การเข้าโค้งด้วยความเร็วนะครับ โช้คตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับ โอเค แล้วก็ในสองข้างหลังนะครับ ก็ลูกค้าก็เลือกเป็นสปริงของ PROFENDER ครบเซตของเขาเลยนะครับ เป็นสปริง PROFENDER Progressive นะครับ ก็คือจะมีขดที่เล็กๆนะครับอยู่ในส่วนของด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นขดใหญ่นะครับ การทำงานของสปริงก็จะได้ทุกช่วงความเร็วของเขานะครับผมโอเค แล้วก็ลูกค้าเพิ่มความปลอดภัยในส่วนของระบบช่วงล่างนะครับ ก็เลือกแล้วก็เพิ่มในส่วนของความปลอดภัยระบบเบรกก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของจานเบรก TRW เพิ่มเติมไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจากนี้เดี๋ยวผมให้ช่างติดตั้งเลยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ
Never said I've been on my grind for 7 days. Need a raise, swear to God I'll never be the same. TBH, TBH. Yeah. I pull up walking on these haters. If you wanna talk, then call me later, goddamn. I've been on my grind just like a skater. Hop up, hop up on the mic, yeah, I'm creative. Catch a vibe, I catch a vibe. I murder beats like it's a crime, yeah, it's a crime. I'm always working overtime, yeah, overtime. Mighty Ducks like Anaheim was in my prime. Breaking it down, calling me now. They want a clout, I wouldn't doubt. Gone like a route, I like a spout, dry like a drought. I'm gone and I'm out, bitch, yeah. Never gonna stop, never gonna stop. Going to the top, Kobe with the shot. Cooking like a pot, yeah, that shit is hot. Popping like a curdle, I was never taught. CBA, never said, I've been on my grind for 7 days. Need a raise, swear to God I'll never be the same. TBH, TBH, yeah, CBA, never said, I've been on my grind for 7 days. Need a raise, swear to God I'll never be the same. TBH, TBH, yeah, Ay, she tell me just do it 'cause I'm checked up. Now they hit my phone, say I'm next up. I don't play no games, no Tetris. I don't got no time, I'm invested. Now she call me B, just like bit without the A. Now she wanna eat, but I told her that I ate. Ain't no referee, but I see it in your face. If you wanna check, then you gotta keep your space. I'ma take another shot. Drop the album, did it flop. Flow contagious, chicken pox. Got too many songs to drop. Never gonna stop, never gonna stop. Going to the top, Kobe with the shot. Cooking like a pot, yeah, that shit is hot. Popping like a curdle, I was never taught. CBA, never said, I've been on my grind for 7 days. Need a raise, swear to God I'll never be the same. TBH, TBH, yeah, CBA, never said, I've been on my grind for 7 days. Need a raise, swear to God I'll never be the same. TBH, TBH, yeah,.